ไป มาแล้วครับตัวแรก มาแล้ว
ตีทุ่นพักผ่อน1 วันนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์กันไปอ่ะ วันนี้เราจะเอาลำบุ่มไปตีปลาจีนนะครับเผื่อกระโห้ หลุดมา หาหมาย รอหมายใหม่เปิดนะครับ หมายเยอะอยู่ นี่ตักเบ็ด อื่น ไม่น่ามีอะไรละ เหยื่อ โอ เคครับ พร้อมลุยกันได้นะครับวันนี้เข้าดอยกิ่วกันนะครับ
สวัสดีครับมิตรสหายสายหลังคัน ถ้าคุณรักในการตกปลาเราคือหัวใจเดียวกันนะครับวันนี้นะเว็บ เช้าวันเสาร์ที่20อะไร23เนาะ มีนา2567นะเว็บเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำดอยกิ่วนะ ก็มีเวลา ใกล้ๆบ้านนะครับเพราะว่าหมายช่วงนี้ ค่อนข้างจะ อืดๆนิดนึงนะครับแล้วก็ ไม่กล้าไปไกลช่วงนี้อยู่ในช่วงของฤดูพายุนะครับเข้ามานะครับ เว็บก็ไปหมายใกล้บ้านก่อนนะครับดอยกิ่วก็ เดินทางจาก บ้านออกไปก็ไม่เกิน20 กิโลนะเพื่อน10 กิโล นะครับเดินทางง่ายๆนะครับวันนี้เกมเราก็ไปเล่นเกมปลาเล่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ลุ้นปลากระโห้นะครับเพราะว่าอาทิตย์ก่อนมีคนได้ไป17 กิโลนะหมายนี้ ก็ไปลุ้นดูนะครับว่า เราจะมีโอกาสไหมนะครับแต่จะออกวันนี้เข้าไปก็ประมาณเกือบ10 โมงแล้วนะครับ เช้า แล้วก็ ไม่แน่อาจจะ นอนคืนนึงนะครับพรุ่งนี้เช้าออกนะครับ ลุ้นตอนกลางคืนนะครับมันเงียบนะครับก็มีโอกาส โอเคนะครับก็ฝากติดตามผลงานในเว็บด้วยนะครับวันนี้ ว่าจะมีโทฟี่ฝากนาๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอหมาย เด็ดเหลืออีก 2-3 หมายนะครับได้ข่าวว่าจะเปิดนะครับก็รอนิดนึงนะครับ ทางสายอำเภอเวียงชัยนะครับหนองปูสามนะครับ แล้วก็มี ทาง <coughs> อำเภอพญาเม็งรายนะครับ อ่างทุ่งยั้ง แถวแถวทุ่งยั้งนะครับ ชื่ออ่างหัวฝายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แถวเนินสยามนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นหมายเด็ดเหมือนกันนะครับ และอีกหมายก็จะเป็นหนองผักหนามนะครับคงรอหนองผำปิดก่อนนะครับช่วงนี้หนองผำก็ยังมีตัวนะครับ มีตัวอยู่ ก็ประปรายนะครับ แต่ปลาหน้าดินค่อนข้างจะเงียบนะครับปลาใหญ่ เราเว็บก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่นะ มาที่นับดอยกิ่วนะครับโอเคครับลุยกันครับ เจอกันที่ดอยกิ่วครับ
ครับก่อนเข้าหมายนะเว็บก็แวะทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ เป็น ร้านประจำนะเว็บนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแม่จันสมนะครับ หน้าศูนย์วิจัยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลงแวะกินข้าวกันก่อนแล้วก็ค่อยเข้าหมายนะครับ
เส้นเล็กเนื้อธรรมดาครับ ธรรมดานั่นเพื่อน ธรรมดานะครับกินให้หมดนะ จันสมนะครับ อร่อยครับ ได้เยอะด้วยนะครับ สวัสดีครับมิตรสหายสายลังคันนะครับ วันนี้พบกับนาเว็บอีกแล้วนะครับถ้าคุณรักในการตกปลาเราคือหัวใจเดียวกันนะครับ วันนี้นาเว็บพามาที่อ่างเก็บน้ำดอยกิ่วอีก1วันนะครับ นี่เราก็จะมาตามล่าปลาจีนใหญ่นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจาก ที่เรามาแล้วแมตช์ก่อนนะครับ มันจะมีอยู่2บ่อนะอันนี้เป็นบ่อล่างนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนก็มีคนได้ไปนะครับ17 กิโลนะเป็นปลากระโห้นะครับ ก็ เว็บก็จะมาไล่ล่าคืนนี้นะครับ เราจะอยู่กันที่นี่นะครับ1คืนนะครับ2วันนะครับ ครับวันนี้แล้วก็ คืนนี้แล้วก็ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ก็มาติดตามดูนะครับ ว่าวันนี้ลำบก ทริปหมายแตกนะครับ ทั้งสูตร1สูตร2นะครับ จะมีผลงานฝากนาๆหรือเปล่านะครับ ดูสภาพโดยรวมนะครับช่วงนี้พายุฝนก็ออกไปแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของหมอกควันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งอุปกรณ์กันแล้วพร้อมลุยกันครับคืนนี้ครับ
ก่อนอื่นก็มาเตรียมความพร้อมนะฮะอุปกรณ์กันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เอารำบ่มชีพหมายแตกมา1ถังใหญ่เลยนะครับ ก็ กะข้ามคืนเลยนะครับ แล้วอีกวันหนึ่งเลยนะครับ นี่เป็นบ่อโซนด้านล่างนะครับต้น ประดู่นะหมายตรงต้นประดู่ นะครับเราจะตีทุ่นเข้าไปจุดตรงกลาง อ่างพอดีนะครับ แต่ลมค่อนข้างเริ่มมีแล้วครับ มาค่อนข้างจะสายแล้วเกือบเที่ยงวันแล้วนะครับ เริ่มมีลมแรงนะครับ ลองดูก่อนครับ โดยคันเบ็ดวันนี้นะเว็บก็จะลงทั้งหมด นะครับตีทุ่นทั้งหมดเลยนะครับ6คันเบ็ดนะครับ จัดให้เต็มระบบเลยนะครับตีงานทุ่นหมดนะครับระดับน้ำ เท่าที่ดูน่าจะอยู่ราวๆประมาณ เกือบ3เมตรนะครับ ความลึกนะครับนะเว็บก็จะปรับ line stopper อยู่ประมาณเมตร20ถึงเมตร30เซนนะครับประมาณนี้นะครับ
นี่ก็ บ่มนะเว็บเอามาบ่มไว้ อาทิตย์ละหลังจากที่ไปโน่นมาก็ หลังจากใช้งานก็เอาไปปั่นละเอียดแล้วก็เอามาใส่ไว้ถังเหมือนเดิมนะครับ
ปั่น ละเอียดเรื่อยๆนะครับ ครับ วันนี้ลมก็มีนะครับลมแรงอยู่ ใครจะใช้ขนมปัง ไม่มีลำขาวก็ใช้ขนมปังนะเว็บใช้ลำขาวนะ คลุกเคล้าด้านหน้านะ ให้พอปั้นได้นะ นะครับ ใช้ไม่ยากครับลำบ่มซื้อไปนะครับลำบ่มมีอายุนะครับ ถ้าอยู่ในซองก็ไม่โดนแดดโดนอะไรก็อยู่ได้เป็นเดือนนะได้เป็นเดือนไม่ขึ้นลานะครับล็อตนี้ไม่มีลาเนาะ นะครับ คลุกแล้วปั้นดูนะเพื่อนนะ ไม่ต้องแฉะมากนะครับพอมันหมาดนะพอปั้นได้นะเพื่อนนะ นี่ ลุยกันครับ ปั้นนวดนวดนวด บีบ เข้าไป บีบไปอย่างนี้นะ ประมาณนี้ ในปลาจีนยังเหลืออีกหลายหมายนะครับที่จะเปิด เตรียมเหยื่อหมักไว้เลยนะครับ ลำบ่มที่หมายแต่ก็โอซาก้านะครับคาวบอยฟิชชิ่งนะครับ ลุยกันนะครับ น้ำครับ ลงเรียบร้อยนะครับ6คันเบ็ดนะครับตีทุ่นทั้งหมดเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เกือบ เที่ยงนะ ไม่รู้ดูเหยื่อนี้ลงประมาณ 11 โมง 11 โมงเที่ยง ประมาณบ่ายโมงนะครับเราก็จะเปลี่ยน ชุดเหยื่อชุดที่2นะครับโอเคครับรอลุ้นนะครับ
ลงเหยื่อได้สักพักนะครับช่วงเที่ยงลมเริ่มมานะครับ กันโชกค่อนข้างแรงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะเว็บจะลองปรับเปลี่ยนลงเป็นหน้าดินแทนนะครับเพราะว่างานทุ่นคงไม่ไหวครับ ตีก็ลำบากแล้วก็เป็นคลื่นอย่างนี้ปลาจีนไม่กินแน่นอนครับ
สภาพลมครับตอนนี้ตีทุ่นไม่ได้เลยเพื่อนหน้าเว็บก็จะปรับเป็น หน้าดินนะ ก็ใช้ตัวสุดสองนะลำบมหน้าดินสุดสอง กับขนมปังนะครับ
ปรับลงหน้าดินนะครับ ลมแรงมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะเลยนะครับเหมือนมีพายุเข้านะ ช่วงบ่าย เป็นลมแบบ ลมหมุนเลยนะครับ
ลมจัด
เราเว็บเลยตัดสินใจย้าย ขึ้นมาบ่อบนนะครับประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ น้ำนิ่งพอได้นะครับพอตีได้นะครับ ลุ้นบ่อบนกันต่อครับ ลงเหยื่อได้แป๊บหนึ่งนะครับไม่ถึง2 ชั่วโมงนะทุ่นจมนะครับ
โอ้โหโดนแล้วเพื่อน
วัดมีตัวนะครับมาลุ้นกันครับตัวนี้
เรียบร้อยครับ โทฟี่ มาแล้วครับตัวแรก ทำสำเร็จครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ น่าจะไซส์6 ไซส์ 7ครับ นี่ครับโทฟี่ครับเพื่อน มาแล้ว สุดยอดครับทำได้ครับ นี่ครับ โอ้โห โอเคเพื่อน ปลาหมายธรรมชาติกลางคืนครับเพื่อน ส่งเหยื่อส่งเหยื่อ
ครับก็ลงเหยื่อ2 กันต่อครับก็ประมาณ
ส่งเหยื่อส่งเหยื่อ
เกือบ3 ทุ่มแล้วนะครับ
แต้มครับ
2 ทุ่มกว่านะครับ
แต้มที่สองต่อครับเพื่อน
ลุยเหยื่อ 2กันต่อครับ ระดับน้ำบ่อบนลึก กว่าบ่อล่างนิดหน่อยนะครับนะเว็บจะ set line stopper ไว้ที่ประมาณ 1.40 เมตรนะครับ ลึกหน่อยนะครับ หลังจากเหยื่อ2มานะครับ ก็ เงียบๆอยู่นะครับตอนนี้ก็ประมาณตี
ชุดนี้
3ละ
3
ก็จะเปลี่ยนชุดที่3ลงนะครับก็อีกทีก็เช้าเลยนะครับ
ทีก็ก่อน6 โมงเช้ามีตัวนะ
รอลุ้นกันอีกช่วงหนึ่งนะครับ
นี่ตี 3ดีครับ ไปหลับไปนอนครับ ลุยลุยลุย
สวัสดีครับยามเช้านะครับอรุณสวัสดิ์นะทุกท่านนะครับเช้าของอาทิตย์วันที่24นะครับ
ครับ
อากาศที่เชียงรายก็เช้ายังเย็นอยู่นะครับเย็นมากครับ
เช้าอากาศเย็นแล้วนะ
ก็ ยังไม่มีแต้มเพิ่มนะครับมาถึงช่วงเช้าของวันอาทิตย์นะครับ นะเว็บก็จะ ลงอีกเกียร์หนึ่งนะครับประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ก็ไปรอลุ้นในช่วง
คืนที่ผ่านมา
3 โมงเช้าหรือ9 นาฬิกาช่วงเช้าอาจจะมีตัวนะครับรอลุ้นดูนะครับ ช่วงเช้าก็แดดก็เริ่มมานะครับ ลมก็เริ่มมาตามนะครับ เริ่มมีลมอ่อนๆนะครับก็ตีได้อยู่ครับตีได้อยู่ อีกสัก
มาก็ลมเลยนะครับ
เหยื่อหนึ่งนะครับช่วงเช้า ไปถึงช่วงกลางวันนะครับ
เช้านี้อีกชุดหนึ่งครับ เหยื่อหนึ่งนะครับก็ น่าจะ เที่ยงวันก็คงจะเก็บแล้วครับ ของชุดนี้นะครับชุดสุดท้ายแล้วครับ นะครับ โอเคครับ
นะเว็บก็เช็ค line stopper นะครับก็ประมาณ 1.40 เมตรนะเพราะว่านะเว็บ ความสูงนะเว็บอยู่ที่170นะก็ประมาณ140 เซนนะครับ ประมาณนี้ครับที่ได้ตัวเมื่อวานนะครับ หลังจากลงเหยื่อ ช่วงเช้าชุดแรกนะครับ เสร็จก็ นาเว็บก็แอบไปงีบแป๊บหนึ่งนะ ตื่นขึ้นมา
เอาไปให้น้องกิน
ปรากฏว่า ทุ่นนะครับมาพันกันนะครับ อยู่ไม่ตรงตำแหน่งแล้วนะครับ มาดูครับ ก็นึกว่าโดนแล้วครับ เหมือน มันหนักแต่ทุ่นมันสลับตำแหน่งเพราะว่า ปลานะครับพาไป พันคันอื่นครับตอนนี้ไม่รู้คันไหนเป็นคันไหนครับ ต้องเดาเอานะครับ ตอนนี้ดึงคันไหนก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ทุ่นไปพันกันหมดครับตอนนี้ นะครับหวันยุ่งเยอะยุ่งเหยิงแล้วครับตอนนี้ ต้องไล่ทีละคันครับตอนนี้ รู้สึกว่าจะมีตอด้านล่างนะครับพานำ ตัวสาย เข้าไปพันตัวตอด้านล่างครับตอนนี้ก็เลยยุ่งไปอีกนะครับ ต้องดึงคันเบ็ดที่ไม่เกี่ยวข้องออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ มาไล่ ตัวสายอีกทีนะครับตอนนี้สายติดตอด้านล่างนะครับ พร้อมปลานะครับ
โอ้ปลาตัวน้อยเดียวก็กล้านี่ โอ้ปลาอะไรนี่ ปลาจีนเล็กอะ โอ้ปลาจีนเล็กกินครับ หวานกระจาย <laughs> จีนเล็กครับ ตัวเล็กครับตัวนี้ปล่อยครับปล่อย100 ตัวนะครับอยู่เราเป็นรุ่นใหม่นะครับ อ้าวปล่อยไป เอามาหวานมดเบอร์เบ็ดหวานมด ว้าว ตัวพลังแซ่ สรุปเป็นปลาเล็ก โอ้ยมัวแต่หลับแต่นอน เดี๋ยววันนี้ก็ 11 โมงนะเว็บก็จะ กลับก่อนนะครับก็ สรุปนะครับ งานปลาจีนนะครับ2 วันกับอีก1 คืนนะครับ ก็ วันนี้ก็อยู่ได้ครึ่งวันเพราะว่าทีแรกนะเว็บกะว่าจะไม่นอนแล้วนะ เพราะว่าเสบียงที่เตรียมมาก็ น้ำอาหารก็หมดนะตอนนี้ ก็อยู่ได้แค่ครึ่งวันครึ่งเช้านี้นะครับ ก็
วันนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องของเชียงราย Fishing Channel on Tour ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าลำบ่มชิบหมายแตกก็ทำงานได้นะครับ1แต้ม จริงๆกินตอนเช้านี้อีก1แต้มนะแต่ตัวเล็กนะเว็บปล่อยไปละ ไซส์ก็ประมาณโลนึงนะครับก็รอให้เขาโตนะครับ ก็เก็บแต้มใหญ่ไปตัวเดียวพอนะครับตกแค่พอกินนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องเชียงราย Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะเว็บขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกัน EP หน้านะเว็บจะไปนอนที่ไหนต่อนะฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ผลงานนะครับนะเว็บก็ เก็บได้1แต้มนะ ก็แต้มสวยนะตัวนี้น่ามีนะ6 ไซส์ 7มีนะครับใหญ่นะครับ นี่นะฮะใหญ่ ก็ ไปถึงบ้านก็เราจะไปทำเมนูอะไรกันก็มาดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ ใหญ่ครับน่าจะชั่งให้ดูอีกทีนะครับ น่าจะ 6-7 โลนะครับมีนะครับตัวนี้ เราก็จะเอาน้องใส่ถังตอนนี้ถังชิงหลิวที่38 ลิตรนะ เต็มพอดีแล้วเพื่อน หางโผล่นิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาน้ำแข็งฟิตลงตรงนี้นะครับ ใหญ่มาก ถัง38 ลิตรเล็กไปเลยนะครับ โอเคครับเดินทางกลับก่อนนะครับดอยกิ่วเดี๋ยว มาเจอกันใหม่นะครับ